ขึ้นแพคันสุดท้ายครับ หวุดหวิดตีนสะพาน แต่ตอนนี้แพเคลื่อนที่ออกไม่ได้ แรงไม่พอ รถทั้งหมดห้าคัน กำลังวุ่นวายอยู่มากตอนนี้ เร่งเครื่องสุดๆ ไกลแล้วไกลแล้ว เร่งเครื่องสุดๆ แรงไม่ถึงออกไม่ได้แพไม่เคลื่อนเลย ออกได้แล้วออกได้แล้วโอ้โห สุดๆสุดๆ โอ้โห บายบายสาละวันออกจากฝั่งแล้วครับ โอ้โห รถเราก็หมิ่น ตีนสะพานสุดๆต้องเอาขอนหนุนล้อไว้อันตราย